กองประกวดของเรากำลังรับสมัครสาวๆในฝัน ครับ สาวคนใดที่มั่นใจว่าเป็นสาวในฝันเชิญสมัครเข้ามาได้เลย กับการประกวด Idol Contest
ปี สองพันหนึ่ง ที่นาโกย่า
อ่าโอ้ย
อ่า ก็พอใช้ได้นะ
อืม
ขยายให้มันอึมขึ้นอีกหน่อยสิ
เฮ้ย นี่ แค่หน้าอกก็พอแล้วนะเออดีแล้วปะโถเอ้ยดีแล้วนายขยายทั้งตัวทำไมล่ะปะโถไม่ดีเลยอ่ะ
ก็บอกขนาดให้มันเจาะจงหน่อยดิ
เอฟครับอ่ะ
มันประมาณไหนเหรอ
เออ อืม อ้าวอิฮาระคุมิโกะประมาณเธอนั่นแหละสวย
อ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
จะใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
หึมองอะไรอ่ะ
เออเปล่านี่
เออเปล่านี่
ต่อไปเป็นหน้านะจะเอาไงอะ
ตาแบบฮามาสกิอายุมิปากแบบฟูจิวาระโนริกะ
เออจมูกแบบอามาจิมาริ
ใครเหรอ
เออไม่รู้จักเหรอเป็นดาราสมัยก่อนนู่นนะว่ากันว่าจมูกปลายเชิดเชิดของเธอเนี่ยน่ารักมากเลยนะ
เออนี่
อ๋อ
ไหนๆจะสร้างดาราในฝันทั้งทีแล้วอ่ะเรามาสร้างสาวงามสุดๆที่ไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้กันดีกว่ามา
เออสาวงามสุดๆเหรออะไรอ่ะ
ผู้หญิงในฝันเหรอ
ดวงตาที่มีสีเหมือนทะเลสาบน้ำลึกจมูกที่สันเป็นคม
อุ้ย
อุ้ย
ริมฝีปากที่เห็นแล้วอดที่จะจูบไม่ได้อะ
ว้าย
เป็นไง
โอ้โห
ต่างจากผู้หญิงห้องนี้เป็นกองเลย
อ่า เสร็จแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นผมไม่เคยแม้แต่จะฝันเลยด้วยซ้ำ ว่าจะได้เจอผู้หญิงคนที่ผมใช้คอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาจริงๆ
วันนี้ตอน ผู้หญิงที่สวยสุดๆ
อ๋อ จริงๆด้วยอ่ะ
ว้าว
ไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้จริงๆหรอ
เอ๊ะโอ้ยสวยแบบเนี้ย ฉันคิดว่าไม่มีหรอกเพื่อน
ถ้ามีนะฉันยอมไม่ทำทุกอย่างเลย
นี่พวกเธอ
อ๋อ
อะไรเหรอ
เนี่ยเหรอคือผู้หญิงในฝันของพวกเธอ
เฮ้ย
ของวัตนาเบ้เขา
เฮ้ยพวกนายก็ด้วยนี่นะ
เฮ้ย
วัตนาเบะคุงชอบผู้หญิงแบบนี้เองอะเหรอ
เออ
ทำไมไม่สวยเหรอ ฮะ
เอานั่งที่กันได้แล้ว
มาเร็วก็
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้วไร้สาระอยู่นั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อิซาวะเคียวโกะ
ค่ะ
อาโออิยูสึเกะ
ครับ
อิฮาระคุมิโกะ อิฮาระอิฮาระคุมิโกะ
เอออ๋อค่ะ
อืมเอ๊ะฮัท ฮึฮัทฮิ ฮึ ฮัท กลับมาแล้วเหรอเจ้าหนู
อืม
เฮ้ยขานตอบหน่อยสิแค่ขานตอบแค่นี้ไม่เสียหายอะไรนี่
สวัสดีครับ
เปล่งเสียงออกจากช่องท้องสิ
สวัสดีครับ
นี่ รู้ไหมคำว่าสวัสดีครับเขียนด้วยคันจิที่มีความหมายยังไงอะฮะ
ที่แปลว่าวันนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องแล้วเช่นวันนี้อากาศดีจังเลยนะวันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยนะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างเป็นคำที่แฝงไปด้วยความรู้สึกแบบนี้นะรู้ไหมฮะ
อ๋อเหรอครับ
นี่ ฉันกำลังพูดอยู่ไปได้ไงไม่มีมารยาทเลย
ผมมีการบ้านนะครับ
โอ้
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอ
อ๋อหิวข้าวจังเลยฮะคุณแม่ครับ รีบทำข้าวเย็นเถอะ นะ
อืมรอให้แม่เสร็จจากตรงนี้ก่อนนะ
เอ๊ะ ถ้างั้นไม่ต้องแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวกล่องมากินเองก็ได้อะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นลูกก็ช่วยซื้อเผื่อให้สามที่ด้วยแล้วกันนะอ่ะ
แล้วจะกินอะไรล่ะครับ
อ่าแล้วแต่สิ
กลับมาแล้ว
อ่าพี่ครับจะกินข้าวกล่องอะไรดีฮะ
ฮะเอาอีกแล้วเหรอ แม่ครับ
อืม
เลิกเล่นหุ้นสักทีเถอะคนเราเน่ะ ถ้าไปทำงานให้เหงื่อออกบ้านจะล้มป่วยเอาได้นะ
ก็ที่แม่ทำอยู่นี่ก็เพื่อลูกๆนั่นแหละ เฮ้ยไหนๆจะต้องจ่ายค่าเทอมแม่ก็อยากจะต่อเติมบ้านนี้เต็มทีแล้วนะโอ้ย
นี่ถ้าต่อเติมแล้วให้ผมแยกห้องกับพี่นะครับ
อืม เออนั่นน่ะสินะ ถ้าอยู่ห้องเดียวกันคงไม่มีสมาธิอ่านหนังสือกันละสิใช่ไหมะ
ชัยโยโอ้ยถ้างั้นแม่พยายามเล่นให้ได้เยอะๆนะครับ
นี่
อืม
พี่น้องรักกันนอนห้องเดียวกันไม่ดีตรงไหน
เออ
และพี่ก็ชอบบ้านนี้ด้วยนะคือว่า มันเหมือนกับบ้านในละครสมัยก่อนเลย
โอ้ยเชิญพี่ฝันเป็นคนเดียวนะเออ ผมไปก่อนนะเอาเป็นข้าวกล่องหน้ากุ้งสามที่ด้วยกันนะ
<laughs> อ่ะของฉันขอเป็นเนื้อทอดดีกว่า
อืม
อืมเออ
เฮ้ยเอาอะไรอะ
เอออืม
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ โอ้ยอืม
เออ
อืม
อ่ะให้ก็ได้
อ๋อ อืมจะดีเหรอ
อืม
อืมงั้นขอบใจนะ
กินคนเดียวเหรอ
อืม เออ ฉันไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรเลยนะเพราะฉันชินแล้วอะ
งั้นเหรอ
คุณแม่เนี่ยจะทำกับข้าวก็ต่อเมื่อคุณพ่อกลับมาเท่านั้นน่ะ
คุณแม่ฮะสุดสัปดาห์นี้จะกลับมาหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสินะแม่ก็ไม่รู้พ่อเขาจะกลับไหม
ไปทำงานคนเดียวน่าสงสารจะตายไปเพราะว่าพวกเราควรจะไปด้วยกันกับคุณพ่อนะ
ถึงจะห่างกันครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวแค่มีใจถึงกันเท่านั้นก็พอแล้ว
เพราะว่าใต้ชายคาเดียวกันไม่ใช่เหรอครอบครัวนะมันต้องอยู่ด้วยกันถึงจะถูก แล้วก็เรื่องรสมือแม่ถ้าขืนให้กินข้าวกล่องจากซุปเปอร์ทุกวันแบบนี้ผมเสียสุขภาพจิตแน่เลย
แล้วใครกันที่บอกว่าข้าวกล่องอร่อยกว่าฝีมือแม่เนี่ย
อ๋อเรื่องรสชาติมันไม่เกี่ยวหรอกสิ่งสำคัญคือต้องเป็นสิ่งที่คุณแม่ทำต่างหากแล้ว
พี่เนี่ยจะทำอะไรก็ต้องมีแบบมีแผนเนอะ
都会では自殺する若者が増えている。
สเปคผู้ชายที่ชอบคนที่ไร้เดียงสาเหมือนเด็กทารก งานอดิเรกสโนว์บอร์ดวิดีโอเกม อ๋อ
ทำอะไรอยู่อะ
เอออย่ามาแอบดูได้ไหมอะ อืม ชื่ออะไรดี
ช่วยตั้งชื่อ ให้ฉันหน่อยสิ
เออ เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าอะ ไม่จริงหรอกมั้ง อืม ช่วยตั้งชื่อให้ฉันด้วย ฮะ เธอเป็นคนสร้างฉันขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องตั้งชื่อให้ด้วยโอ้โหรู้แล้วรู้แล้วนะอ่ะ เออ บทโงเรโกะ อ่า ได้เลยเอาละทีนี้ก็เรียบร้อย ราตรีสวัสดิ์นะ
คุณโงเรโกะสโนว์บอร์ด วิดีโอเกมเหรอ งานอดิเรกเขียนจดหมาย ว่า เอ๊ะฉันไม่ถนัดเรื่องคอมค่ะอืม จึงถนัดเล่นโยนลูกบอลมากกว่าเล่นวิดีโอเกมนี่ เรียบร้อย
เอาบอลมาแล้วเอาส่งมาเอามา
ไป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 
ไป
งานอดิเรกเขียนจดหมาย เอ๊ะ ตายแล้วเหมือนเราเป๊ะเลยอ่ะ โอ้นี่ดูว่าวัตานาเบะคุง เอ่อจะเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยอ่ะโอ้โห ค่อยเหมือนหน่อย
เฮ้ย นี่ซูซูกิทำอะไรของนายอ่ะเงียบเชีย ฮะ
นี่นายสมัครไปแล้วเหรอ
อืมแล้วนายล่ะ
เออยังไม่รู้เลยอ่ะ
อุตส่าห์สร้างขึ้นมาแล้วก็สมัครไปสิ
อ๋อ นี่หรือว่านายอยากได้ครองเขาคนเดียวก็เลยนอนกอดเครื่องคอมทุกคืนเลยเหรอจ๊ะ
เฮ้ยใครจะไปทำแบบนั้นน่ะเออ
อืม
งั้นสมัครก็ได้อ่ะสมัครก็พอใช่ไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่าลุกขึ้นหน่อย
อ่า
อืม
อ๋อ
คนโงเรโกะเหรอ แล้วชื่อที่ไหนมาตั้งอ่ะ
เปล่าหรอกนึกขึ้นมาเองอ่ะ
โอ้ย
โคบายาชิแล้วนายอ่ะ
เฮ้ยฉันไม่ทำอะไรเด็กๆแต่อย่างนี้หน้าไม่เอาไม่เอา นี่มาสร้างผู้หญิงในฝันในคอมแล้วจะได้อะไรขึ้นมามันต้องมีความรักในโลกแห่งความเป็นจริงสิ
อืม
แต่ตอนนี้นะฉันมีสาวของจริงรออยู่ฉันไปก่อนแล้วนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
โอ้โห เราไปจีบสาวอีกแล้วเหรอเนี่ยขยันดีเหลือเกินอ่ะ
อันนี้ นายรู้หรือเปล่าตัวจริงของโคบายาชิอ่ะอาจจะเป็นคนในชั้นของเราก็ได้นะ
เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
มีอะไรเหรอ
มาเถอะหน้ามาเร็วเข้าเร็ว
อะไรแล้ว
เออหน้าเดี๋ยวรู้
ปะโท
อะไรกันน่ะ อิฮาระ สวัสดี
วัตานาเบะคุง
อะไรเหรอมีอะไรติดอยู่ที่หน้าฉันเหรอ
เอออืม นี่ ฉันมีเรื่องอยากถามเธอหน่อยอะถามได้มะ คืออยากถามอะ
เอออะไรเหรอ
อืมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้หญิงในฝันของวัตนาเบะคุง ที่ชื่อฮนโงะเรโกะ เออหรือว่าจะเป็น
ฮะเฮ้ยนี่เธอเห็นแล้วเหรอ
เออเออคือเออเออ
อืม
ทำไมอ่ะไปดูของคนอื่นเองแบบนี้ได้ไง
ก็มันตั้งอยู่บนโต๊ะแบบนั้นน่ะ คิดว่าเธอลืมปิดก็เลย
โอ้โหอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องได้มะ
โอ้
โย
นี่น้องนุกเป็นอะไรไปอ่ะทำหน้าเหมือนเจ้าหญิงอมทุกข์แบบนั้นนะฮะ
เออ เปล่านี่
เฮ้ย
ไม่ได้ชื่อนกสักหน่อย
ฉันรู้แล้วนะทะเลาะกับวัตานาเบะมาใช่ไหม
ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยอ่ะแค่ไปดูคอมหน่อยเดียวเองอ่ะ
อืม
ร้ายกาจที่สุดเลยไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนั้นเลยนี่นา
นี่ เธอรู้มาว่าทำไมวัตานาเบะถึงโกรธอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องเป็นเพราะเขาชอบอิฮาระแน่เลย นี่ เขาเป็นคนขี้อายก็เลยโกรธแก้เขิน ไม่หมอนี่ปากแข็งจังเลยเนาะ
เออ ไม่มีทางหรอก ฉันกับวัตานาเบะคุงเนี่ยเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลแล้ว
อืม
เราสองคนน่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
เหรอ ว้า น้องนุกนี่ บ้าชะมัดเลยอ่ะ อิฮาระนี่เข้าใจยากจริงๆปั๊บผ่าสิ
เออ
หลายวันต่อมา
กลับมาแล้วเหรอเจ้าหนู
กลับมาแล้วล่ะครับปู่
อย่ามาเรียกฉันว่าปูเธอเป็นหลานฉันเหรอ
อ๋อ
ฉันชื่อว่าชินคิชิเรียกฉันว่าชินจังสิ
ถ้างั้นก็อย่าเรียกผมว่าเจ้าหนูสิครับ
จริงด้วยสินี่เจ้าหนูเธอชื่อว่าอะไรนะ
ช่างมันเถอะน่า
นี่รู้ไหมว่าเจ้าหนูเขียนด้วยตัวอะไรเขียนด้วยคำที่แปลว่าพระกับเจ้าของยังไงล่ะ
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ เอาจริงด้วยสิอากิฮิโกะ มีจดหมายมาถึงลูกด้วยนะ
เออจดหมายเหรอฮะ
อืม แปลกจังเลยเนอะสมัยนี้ยังมีการส่งจดหมายกันอีกเหรอเนี่ยอ่ะ
เออ เอ๊ะ ฮะ ไม่จริงมั้ง
เป็นเด็กผู้หญิง ชื่อนี้ไม่เห็นเคยได้ยินเลยอ่ะ เพื่อนที่โรงเรียนเหรอลูก
เออเออฮะ สวัสดีค่ะฉันชื่อฮนโงเรโกะค่ะ ฉันอยากจะรู้จักเมืองที่คุณอาศัยอยู่โปรดเล่าเรื่องโรงเรียนครอบครัวและเพื่อนๆของคุณให้ฉันรู้เท่าที่จะเป็นไปได้ได้ไหมคะ จดหมายที่ตอบขอให้ใช้ซองจดหมายที่แนบมาพร้อมกันนี้ด้วย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะเออ ฮนโงเรโกะนี่ ปอลอ ขอบคุณนะคะที่สร้างฉันขึ้นมา คุณเป็นคนที่ตั้งชื่อให้ฉัน คุณเป็นคนพิเศษของฉัน เออ เอ๊ะ
本当に
มีตัวตนจริงๆเหรอเนี่ย เออ อ๋อ แนบค่าสำรวจมาด้วยอะ ค่าสำรวจเหรอ
อ่า พอลูกไปสมัครอะไรไม่เข้าเรื่องแบบนั้น ผู้หญิงในฝันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะเรื่องแบบนั้นน่ะเอาไว้ให้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยคิดก็ได้
รีบโทรไปที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลยบริษัทที่ทำเว็บไซต์นั่นขึ้นมา
โทรไปแล้วค่ะแต่ว่านะทางบริษัทน่ะบอกว่าเขารับสมัครก็จริงแต่ไม่รู้เรื่องจดหมายนี่ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย
เฮ้ยทำไมมันถึงวุ่นวายอะไรอย่างนี้ ไม่เคยเจอว่าเด็กสมัยนี้คิดอะไรกันเนี่ยชอบทำเรื่องที่ผู้ใหญ่คิดไม่ถึงอยู่เรื่อยเลย เนี่ย รีบส่งเงินนั่นคืนเข้าไปซะ
เออ
แม่รู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ อากิฮิโกะระวังตัวอย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันไม่ดีนะลูก
อ่าฮะ
แต่ว่านะมันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ผู้หญิงที่ลายมือสวยแบบนี้นะโอ้น่าสนใจ อืมอาเคโกะผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนที่สวยมากๆก็ได้
คาซึฮิโกะ
อิ่มแล้วครับ
เอออิ่มแล้วครับ
อ้าวอากิฮิโกะไม่กินแล้วเหรอลูก
ไม่แล้วครับ
อากิฮิโกะคาซึฮิโกะ โอ้ยไม่ไหวเลยนี่จะไปก็ไปพร้อมกันทั้งสองคนพี่น้อง
<laughs> เขามีการบ้านนะคุณก็
แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขที่เขามาฝากเลี้ยงเลย นี่เธอน่าจะหัดมาเยี่ยมผมที่นี่บ้างนะ
คุณพูดอะไรอย่างนั้นเราต้องประหยัดนะ แค่นี้นะคะ
เอานี่เดี๋ยว
ผู้หญิงที่ชื่อฮนโงเรโกะเนี่ยพี่ตัวตนจริงด้วยงั้นเหรองั้นเหรอดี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 พี่คิดว่านายกำลังคบอยู่กับผู้หญิงในจินตนาการอยู่หลงเป็นห่วงแทบแย่เลย
มันบังเอิญจนน่าขนลุกเลยนะเพราะผู้หญิงคนนี้ผมเป็นคนสร้างขึ้นมา ชื่อฮอนโงเรโกะเนี่ยผมก็เป็นคนตั้งเองด้วยอะ
แล้วถ้างั้น จดหมายนี่ล่ะ
คงจะมีใครแกล้งอะมั้ง เพราะว่าผมอะส่งนี่ไปที่เว็บของนิตยสารด้วยแล้วคนที่ดูเว็บอะก็เลยส่งจดหมายมาในนามของคนโง่เรโกะ
อืมโถเอ้ยน่าผิดหวังจังเลยแต่ว่านะแต่ว่าถ้าความรักมันเริ่มต้นด้วยการติดต่อกันทางจดหมายมันก็จะดูดีไปอีกแบบนึงอะนะ
สมัยเนี้ยทำไมต้องเขียนจดหมายอีกอะอีเมลก็มีอะ
ก็เพราะตรงงานอดิเรกเขียนว่าเขียนจดหมายอ่ะอ๋อเออคือ
ฮะ อ๋อพี่นี่มันเออ
อ๋อคือโทษทีโทษทีทีคือพี่คิดว่าเปลี่ยนเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่า <laughs> อืม
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์เป็นไงบ้างฮะ
ดีดี
ฮะ ฮะ
ไปดูกันบ้านหน่อยสิ
โอ๊ยอ๋อฮะเฮ้ยระวังหน่อยสิ
อ๋ออ๋อ เธอต่างหากล่ะ อ๋อแกล้งวิ่งชนฉันใช่ไหมะ
เฮ้ยทำไมต้องมาวิ่งชนเธอ
เพราะว่า
เฮ้ยคิดอะไรของเธออยู่ก็ไม่รู้อะโธ่ อะ
ขอบใจนะ
เออ ฮะ
เออ
นี่มัน
สายละไปละ
นี่
リンダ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 、もしも僕がいつか君と出会い
โอ้ย หนวกหูจังเลยอะ
อ้าวก็ยอมตื่นแล้วเหรอถึงจะเป็นวันหยุดก็อย่าแต่นอนสิตื่นเช้าๆจะได้เปรียบกับคนอื่นนะจริงไหมเออจริงด้วยวันนี้อากาศดีไปเล่นแคชบอลกันไหม
ไม่เอาหรอก
อาคิฮิโกะแย่แล้วลูก
ฮะ
ผู้หญิงคนเดิมส่งจดหมายมาอีกแล้วนะ
อ้าว นี่นายส่งคืนเขาไปแล้วใช่ไหมเงินนั่นน่ะฮะ
เออส่งคืนไปแล้วสิ
มันตีกลับมาเพราะว่าหาที่อยู่ไม่ได้
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน โอ้แปลกมากเลยดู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 นี่นี่ ที่อยู่ก็เหมือนกัน ทำไมถึงมีแค่ฉบับนี้เท่านั้นที่ตีกลับมาเพราะที่อยู่ไม่ชัดเจน
แม่ก็ว่าแปลกเหมือนกันนะลูก
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นที่อยู่นี่เขาก็โกหกดิ
แต่มันก็แปลกนะ เพราะว่าฉบับที่เขียนต่อไปอ่ะไม่ได้ตีกลับมามันเป็นซองสีฟ้าที่เขาส่งแนบมาด้วยอ่ะ
ตายแล้วนี่ลูกเขียนต่อไปด้วยเหรอแม่บอกแล้วว่าอย่าไปติดต่อกับเขายังไง
ผมถึงได้เขียนไปอย่างนั้นไงฮะ ว่าผมไม่อยากจะติดต่อทางจดหมายอ่ะ ทำไมถึงไม่ยอมตอบคำถามฉันคะมาติดต่อกันทางจดหมายเถอะ
ตามตื้อจังเลยอ่ะ
ก่อนอื่นขอให้เล่าเรื่องของคุณมาก่อนถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยส่งรูปที่คุณถ่ายพร้อมกับเพื่อนมาด้วยแล้วก็บอกน้ำหนักส่วนสูงสัดส่วนมาให้ฉันรู้ด้วยจดหมายที่เขียนตอบก็ขอให้ใช้ซองสีฟ้าที่แนบมาเท่านั้นจากเท่าที่คุณเขียนมาคราวนี้ ฉันไม่ได้ส่งค่าสำรวจไปให้แล้วฉันจะรอคำตอบจากคุณค่ะ จากใจจริง
โอ้เล่นถามสัดส่วนผู้ชายแบบนี้ รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นโรคจิตนะ
คาซึฮิโกะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ไหวเลย จะแกล้งกันมันก็น่าจะมีขอบเขตบ้างนะ เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะลูกส่วนเงินก็เอาส่งไปให้ตำรวจซะ
นี่ ไม่เห็นมีเลยอะที่อยู่ตามที่เขาเขียนมาเนี่ย โตเกียวเขตสมิตะบล็อกที่ห้าเลขที่สิบสาม เขตสมิตะเฮ้ยมีแค่สี่บล็อกเท่านั้นนะไม่มีบล็อกที่ห้าหรอกนะ
เออเออไม่มีอะ ที่อยู่นี่ไม่มีในแผนที่นี่
ต้องเป็นการแกล้งกันได้แน่ นี่ นายพอนึกอะไรออกบ้างไหม
อ๋อ เขานั่นเองอะ
คนต่อไป
คนต่อไป
เลิกแกล้งกันแบบนี้สักทีอะ นี่เธอใช่ไหมที่ส่งจดหมายนี่มาให้ฉันน่ะ
เออเอ๊ะ
ฉันเห็นเธอมีซองสีฟ้าอยู่ด้วยอ่ะ คิดจะทำอะไรกันน่ะ
วัตานาเบะคุง เธอสงสัยฉันเหรอ
ก็เพราะว่า เธอชอบเขียนจดหมายนี่
แล้วฮอนโงเรโกะก็ชอบเขียนจดหมายด้วยใช่ไหมะ
เธอไปดูจริงๆด้วยอ่ะ เป็นเธอจริงๆอ่ะ เพราะว่าเธอมีซองสีฟ้าด้วยไง
ทำไมฉันถึงต้องไปทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะ ทำไมฉันถึงต้องทำแบบนั้นกับวัตานาเบะคุงอะ
ก็นั่นน่ะสิเพราะอะไรอ่ะ
เขาก็ส่งมาหาฉันเหมือนกันจดหมายจากคนวเรโกะ
เอ๊ะทำไมถึงส่งมา
เพราะอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วเขาเขียนว่าไงบ้างอ่ะ
ช่วยเล่าเรื่องของคุณให้ฟังด้วย
เรื่องของเธอเหรอ
อืม อย่างเช่นเรื่องโรงเรียนเรื่องครอบครัว แถมยังถามไปถึงสัดส่วนด้วยนะ ทั้งที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน มันแปลกไหมล่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
คนโงเรโกะเป็นใครเป็นผู้หญิงในฝันไม่ใช่เหรอของวัตานาเบะคุงอ่ะใช่ไหมะ
นั่นเป็น Virtual Idol Girl ที่สร้างขึ้นเพื่อส่งประกวดเท่านั้นเอง
ไม่จริงหรอก มีตัวตนอยู่จริงๆใช่ไหมะคนโงเรโกะ มารู้จักกันที่ไหนเหรอว่าไง
เฮ้ยฉันไม่รู้จักนะคนโง่เรโกะอะไรนั่นน่ะ
อย่าโกหก
เออ เออนี่ ซูซูกิมาช่วยกันหน่อยสิ
มาช่วยกันหน่อยเด้ทำอะไรอยู่ได้ปะท่อ
พวกนายเนี่ยเคยได้รับจดหมายรักบ้างปะ
อะไรจดหมายรักเหรอนั่นน่ะเหรอใช่อ่ะฮะ
<laughs> แถมยังเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักอีกด้วยอะนะจะบอกให้
อะไรของนายอ่ะ
อืม เออ
ฉันว่านะเขาต้องไปเจอฉันเข้าที่ไหนแล้วก็ตกหลุมรักฉันแน่ๆเลย
<laughs>
ผู้หญิงคนเนี้ยจากนั้นเขาเลยเขียนจดหมายมา
จดหมายเหรอ
เฮ้ยอะไรจดหมายไม่จริงมั้งอะไร
ถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็ดีทีเนี่ยเป๊ก
ผู้หญิงในฝันของซูซูกิเหรอ
อืม
อันนี้เออฉันรู้สึกตั้งแต่คราวก่อนแล้วอะรูปนี้นายว่าเหมือนแม่นายมา
อ๋อมันก็คล้ายๆเหมือนกันนะเหมือนกับคุณป้าสาวๆเลยอ่ะดูดิ
ก็ฉันน่ะสร้างขึ้นมาโดยดูแบบจากรูปแม่ฉันน่ะสิซูซูกิชิเงโกะไงผู้หญิงแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้ โอ้
อ๋อชิเงโกะนี่เป็นชื่อแม่นายเราเหรอ
โหตายละ โอ้ย
ใช่
งั้นนายก็เป็นลูกแง่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ
อืม
โอ้อะอะ อะอืม
อ่ะตอนเนี้ยฉันต้องไปเตรียมตัวออกเดทก่อนนะแล้วเจอกัน
เออได้เจอกัน
เจ้าบ้าเนี่ยแม่ของเขาไม่อยู่แล้วนายก็รู้ไม่ใช่เหรอฮะ
อืม อืม <laughs> ไม่อยากเชื่อว่าซูซูกิจะสร้างผู้หญิงในฝันจากแม่ที่เสียไปแล้วอ่ะ
ฮะ
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่ไง ฮะ มานี่
เฮ้ยนี่มัน
ฉันใช้ซองนี้ส่งจดหมายต่อไป
ขอเตือนเรื่องการแต่งงาน ขอให้ผู้หญิงที่ถึงวัยแล้วแต่ยังครองความโสดอยู่รีบหาคู่แต่งงานโดยด่วน
ให้อิสรภาพแก่พวกเรา เฮ้ยนี่มันอะไรอะ ฮะมอบวิญญาณให้แก่เรา จงกระโดดออกมาจากโลกที่คับแคบใบนี้ โอ้โห อนาคตอยู่ในมือเรา เราจะเป็นผู้สร้างโลกในฝัน เราจะไม่ให้พวกเธอทำตามใจ มันอะไรกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อ๋อ
โอ้เด็กคนนี้น่ารักจริงๆแม่คนนี้ก็สเปคเราเลยเออเอออะจะเออ
อาจารย์ครับนี่กุญแจห้องครับ เออ อาจารย์หาคู่ทางเน็ตอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
อย่ายุ่งนะ
อืม
อาจารย์พยายามเข้านะครับ
พยายามอยู่แล้ว
อืม เออ อ๋อ อ๋อ ฮะ
คุณวาตานาเบะอาคิฮิโกะใช่ไหม
เออครับ เฮ้ย ฮะ มีอะไรฮะ
เราไม่ทำให้ยุ่งยากหรอก ช่วยอยู่แบบนั้นก่อนได้ไหม
ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ อืม
ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คนก็เรโกะที่นายสร้างขึ้นมาอาจจะมีวิญญาณก็ได้นะ
เขากำลังจะไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ
จะไปไหม
คราวนี้ผมจะแก้ข้อสงสัยให้ได้เลย
คอมพิวเตอร์กบฏ
แค่ไปเจอผู้หญิงมาครั้งเดียวเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะเฮ้ยปล่อยนะปล่อย
เมื่อคืนเธอมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านฉันไม่ใช่เหรอ
จะไม่ทำแบบนั้นซะหน่อยอะ
เมื่อกี้พ่อเพิ่งจะเจอลูกเองอะเด็กผู้ชายที่เหมือนลูกยังก็แกะเลยอะ
มีเรา อีกคนนึงอะ
You're watching U B C, the ultimate entertainment.
You're watching U B C Asian Movies.
เสร็จแล้ว
โอ้ ไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้จริงๆนะเนี่ย
มีจดหมายส่งมาถึงลูกด้วยนะ
ผู้หญิงที่ชื่อโงเรโกะมีตัวตนอยู่จริงๆหรอกเหรอ
นี่มันอะไรอ่ะ
คุณวาตานาเบะอาคิฮิโกะใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อืมแปลกจังเลยอ่ะ
ที่ว่าแปลกอ่ะฉันว่าน่าจะเป็นจดหมายนั่นมากกว่านะ
ฮนโงเรโกะเหรอ
เออ เธอบอกว่ามีจดหมายจากฮนโงเรโกะส่งมาถึงเธอด้วยใช่ไหม?